สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวจีน หลังจากที่ไทยและญี่ปุ่น ประเดิมชนะคู่ต่อสู้ สามต่อศูนย์ เซต ในศึก VNL สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ 2 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ สอง ประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แข่งขันที่เมืองเกซอนซิตี้ ประเทศฟิลิปปินส์ ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติแคนาดาไป สามต่อศูนย์ เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ และทีมชาติญี่ปุ่น เอาชนะทีมชาติโปแลนด์ไป สามต่อศูนย์ เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวจีน หลังไทยและญี่ปุ่น ประเดิมชนะคู่ต่อสู้ สามต่อศูนย์ เซต ในศึก VNL สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ สอง จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ญี่ปุ่นและไทยมีความก้าวหน้าอย่างมากในปีนี้ พวกเราต้องอาศัยความอดทน และความเชื่อมั่นพอสมควรจึงจะเอาชนะได้ มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยและญี่ปุ่น เริ่มจะกลายเป็นสายฟ้าแห่งเอเชียไปแล้ว และกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ คอมเมนต์ท่านมากล่าวสั้นๆว่า ญี่ปุ่นแข็งแกร่งมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ จีนไม่ควรกลัวญี่ปุ่นนะ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ฉันก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น ชาวจีนท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้สั้นๆว่า ญี่ปุ่นสุดยอดเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมไทยอาศัยทักษะฝีมือในการเล่น มันก็แปลกดีนะ พวกเขาเอาชนะได้ทุกทางเลย ม้ามืดจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวเอาไว้สั้นๆว่า สุดยอดเลย มุมมองท่านต่อมาครับ สถานการณ์ของโค้ชไช่ปิน ดูไม่ค่อยจะดีแล้วล่ะ ชาวจีนท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า กลยุทธ์ที่ยืดหยุ่นของญี่ปุ่น ถือว่ายอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ญี่ปุ่นพัฒนาไปอย่างรวดเร็วมาก น่ากลัวจริงๆ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ในสัปดาห์ที่สอง จีนจะไม่สามารถเอาชนะญี่ปุ่นและอเมริกาได้ คอมเมนต์ท่านมาครับ การต่อสู้ระหว่างจีนและญี่ปุ่นในครั้งนี้ ถือว่ายากมาก ชนะน้อยลงและแพ้มากขึ้น ชาวจีนท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า สาวๆ จงอย่าประมาททีมวอลเลย์บอลสาวไทยนะ มุมมองท่านต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยด้วยนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า พิมพิชยากลับมาน่ากลัวอีกครั้งแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เป็นอีกหนึ่งทีมที่ไม่ควรประมาท ชาวจีนท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นทีมแคนาดาก็เถอะ แต่ทีมสาวไทยนั้นแข็งแกร่งมาก คอมเมนต์ท่านมาครับ มีเพียงเกมเดียวที่ทีมสาวไทยแพ้ นั่นก็คือ นัดที่แพ้ให้กับเบลเยียม สองต่อสาม เซต ซึ่งในนัดนั้น มีผู้เล่นตัวหลักได้รับบาดเจ็บ สอง คน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า พวกเธอทุกคนแปลงเพศมาใช่หรือไม่ ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยช่างน่าเหลือเชื่อ มุมมองท่านต่อมาครับ สวัสดีค่ะ ยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ขอคารวะให้กับทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากย้อนกลับไปโอลิมปิกที่ลอนดอนได้ ก็อยากให้ไทยมาแทนที่เกาหลีใต้ มุมมองท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า ทีมไทยนี่สุดยอดมากเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ นับเป็นเรื่องที่ดี ที่ระดับของวอลเลย์บอลหญิงในเอเชียนั้นพัฒนาขึ้น วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีนสู้ๆนะ ชาวจีนท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เป็นกำลังใจให้กับทีมวอลเลย์บอลหญิงนะ ยังไงก็จะเชียร์เสมอ มุมมองท่านต่อมาครับ เฝ้ารอคอยผลงานอันยอดเยี่ยมของทีมวอลเลย์บอลหญิง คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า โค้ชทีมไทยคุมทีมได้อย่างยอดเยี่ยมเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ รูปร่างของสาวๆในทีมไทย ถือว่าอยู่ในระดับปานกลาง แต่เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จ พวกเขาสามารถหาวิธีในการโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ขอแสดงความยินดีกับพวกเขาด้วยนะ ชาวจีนท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า สร้างจุดแข็งและกำจัดจุดอ่อน มีความมุ่งมั่นเพื่อความสมบูรณ์แบบ คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมไทยกลายมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า อุบัติเหตุแห่ง Nations League มีคู่ต่อสู้ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีนหลายทีม ที่ได้รับการวินิจฉัยว่าจะเป็นผู้ครองมงกุฎรายใหม่ โค้ชไช่ปิน ควรจะระวังเอาไว้ให้ดี มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยไม่ใช่ม้ามืด แต่พวกเขามีความแข็งแกร่งอย่างแท้จริง ชาวจีนท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า หากมองอย่างแย่ที่สุดเลยก็คือ ทีมไทยคงจะติดอันดับท็อปสิบ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คาดการณ์ว่าทีมสามอันดับแรกก่อนเข้าสู่รอบสุดท้าย จะเป็นทีมจากเอเชียทั้งหมด มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ไทยและญี่ปุ่นเป็นทีมที่ไม่ควรประมาท ทั้งสองทีมมี character เป็นของตัวเอง จงระวังเอาไว้ให้ดี คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่นเป็นทีมที่แข็งแกร่ง ชาวจีนท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ข้อเท็จจริงก็คือว่า นี่คือวิธีการเล่นที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนเคยเล่นมาก่อน แต่ตอนนี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนกลับพ่ายแพ้ และต้องไปเรียนรู้จากไทยและญี่ปุ่น มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันเชื่อว่าตำแหน่งอันดับสองของไทยคงจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า สุดท้ายแล้วก็คงจะจบในอันดับที่ไม่สูงมากนัก คอยดูแล้วกัน คอมเมนต์ถัดมากล่าวสั้นๆว่า ทีมไทยน่าทึ่งมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สาวไทย สดชื่น ร่าเริง และแจ่มใส มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ถ้าหากพวกเราแพ้กับญี่ปุ่นคราวนี้ มันคงจะเกิดแผ่นดินไหวขนาด แปดร้อย ริกเตอร์แน่เลย หวังว่าคงจะไม่เป็นอย่างนั้นนะ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า มันจะอะไรกันนักกันหนากับความพ่ายแพ้เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็แพ้กับทีมไทยมาแล้ว มันก็แค่ลูกบอล และคอมเมนต์ของชาวจีนท่านสุดท้ายครับ ในยุทธภพแห่งศิลปะการต่อสู้ มีเพียงแค่ความเร็วเท่านั้นที่จะไม่พังทลาย ซึ่งแต่เดิมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน เป็นทีมที่เล่นอย่างรวดเร็ว แต่มันกลับหายไปอย่างสิ้นเชิง ภายใต้การคุมทีมของโค้ชหลางผิง ต่อมาก็มีคนค่อยๆหยิบมันขึ้นมาใช้ ขอบคุณภาพประกอบการบรรยายจาก วอลเลย์บอลเวิลด์ ดอท คอม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวจีน หลังไทยและญี่ปุ่น ประเดิมชนะคู่ต่อสู้ สามต่อศูนย์ เซต ในศึก VNL สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ สอง หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ